บสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีบทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อ
ไว้อยู่พุ่นเลย เลย อะไร เอาไว้สิ
เป็นทันใดแล้วเนาะฮอดไซแล้วเนาะสร้างคนนี้เนาะ
ให้พี่โป้ทั้งยางโอ้ยพุ่น
เสื้อผ้าตากไว้บ่แม่นแห้งแล้วบ่
อยู่พุ่นอยู่พุ่นแอนพุ่นละอีเลยว่าพุ่นละทางแม่มันเมื่อพุ่นเลย
ปาโธ่อันนี้อาบน้ำอยู่ไสเฮ้ย
เอาเลยดิ
เออ
บ่แก้บ่แก้
มีแปรงฟันอีกสิใส่แปรงฟันอันเนย
เอาหน่วยนะป้าหน่วยนะเจ้าหน่วยนะแม่แก้ป้าหน่วยนะ
อีหยังสิมาเฮ็ดกินบ่เนย <laughs> ว่าเนยสิมาเฮ็ดกินบ่
ไม่กินเลย สบายดีพี่น้อง เด้แม่แก้ละหมอต้องน้ำมาบ่
อันนี้สิมาเฮ็ดกินบ่
เอาไปโป้เอาไปโป้มาให้น้องไอเด้อ ไปโป้แล้วทุกอย่างเออ
โอ้โธ่
น้องเลย
เออเนยใส่ถุงลิปงามอะไร
เอาขี้มา ครับ
จับเป็นอยู่บ่
มาเบิ้ลมาจับมา อืมนางโลกอะไร
<laughs> กินกินกินเท่าเออเนยน่ะกินโลดเออเนยสิเฮ็ดหยังสูตรให้น้องกินนี่
แล้วแม่
อ่า
ฮะ เฮ็ดหยังให้น้องกิน เมนู โอ้หูจักกินอยู่วันนี้ฮะ
อืม ใส่ยังก็เกิดบ่ห่อนแต่
บ่
คิวกินโลดนะคิวอ่ะ มา
โอ้ยนี่ครับโอ้
มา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 
นี่พลัง
พูดอาคิวข้าก็ตื่นแต่นอน
มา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  แล้วก็ตื่นแต่นอนบ่ได้ป้าผมยาวสิมาดได้ได้นี่มาดได้ได้นี่
มาได้แล้วผมนะแก
เอ้ยเจ้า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 ป้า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 
<laughs>
อืม
เออในเห็ดหยังเนาะสู่น้องกินนี่เนาะ
กลัวไข่บ่ได้
เป็นเครื่องลิ้นทั้งเพิ่นนะทั้งแม่เพิ่นซื้อมาไว้เฮ็ดครัวกับข้าวกับน้ำ
อ่าเขาเละเลยเขาซักเลยค่ะ
อ่าเธอ
มาเธอ อีหยังอันนี้เลย กลัวไข่บ่
พ่อใหญ่จ้อยพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ ตอนนี้โอ้สาบได้ครึ่งหนึ่งแล้วตินี่สิแล้วล่ะเออ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องมาสาบผมซอยลูกซอยเต้ามา
พ่อใหญ่จ้อยมาซอยพี่น้องเอ้ยแม่น พ่อใหญ่จ้อยยังบ่ได้กินข้าวเพลนะเนาะจังได๋เที่ยงนั่น
แล้วกีฬาจะงานมาฟาดก็แล้วแหละ
<laughs> แม่นแม่น ไผสิได้เข้ามาเบิ่งทางนี้เนาะ ไผเข้ามาเบิ่งก็บอกเลยว่าพ่อใหญ่จ้อยเป็นคนเฮ็ดว่าซั่น
อืม
มันจะได้แต่ประโยชน์แน่
ฝีมือพ่อใหญ่จ้อยกับพ่อน้องอาเนยพี่น้อง
วาง เอ้ย
เพิ่นเฮ็ดซอยกันเนาะจักหน่อยแม่น้องอาเนยได้ลูกเด่น
นักมันจะได้แต่ประโยชน์
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
หมด
ไปป้าลุง
ข้าวมาอาบ
คุณนุ้ยเด็กยังระบาดเลย
<laughs>
น่ะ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 แข็งแรงแต่อันนี้นี่นี่นี่จับ
คนเป็นไข้เบิดบ้านเลยนี่นะ
แบบนั้น
แม่น
แล้วเป็นเขาก็เศร้าก็เศร้าก็เศร้าไป
ก็เศร้าแล้วไข้หวัดใหญ่อันนี้ไข้เบิดบ้าน
แล้วไทยก็โทษอยู่แล้ว
<sighs>
ยังจะโทษ
ไข้เบิดบ้านเบิดเมืองบ่
แม่นไปบ้านเบิดเมืองเขา
ฝนตกมาตอนช่วงอึ่งหั้นเด้เนาะ
แม่น
สองคนไปจับอึ่งน่ะมันถูกฝนแล้วก็พากันไข้
เองไม่เป็นอย่าง
แข็งแรงจะแข็งแรงเจ้าก็บ่เป็นภูมิต้านทานน้อยก็สิเป็น
อยู่ก็ตากแดดตากฝนเถื่อ
แม่นบ่
มันจะเป็น
<laughs> ตากแดดตากฝนบ่
อืม
เจ็บมับบ่แล้วคันได้เป็นก็ได้
อืม เราอยากกินโกโก้
สิแล้วแหละตินี่เนาะค้างทางนี้ได้สาบแล้วเลย
ไมโลอยากกินโอวันติน
แต่งหน้าก่อนบัด
เขาอยากกินขนม
อืม
เอาเกียงมาเบิ่งก่อน
เขาอยากกินลูกชิ้น
ทางหน้าสาบแล้วเลยเนาะอยู่นอกยังแต่ทางลงบันไดจักหน่อยเฮ็ดอันมันลงบันไดเลยติไอ้ต้อยเฮ็ดบันไดน่ะ
บ่บ่
อ้าวขึ้นลงมันก็สบาย
เขาอยากกินขนมเขาอยากกินลูกชิ้นเขาอยากกินขนมเขาอยากกินลูกชิ้น
พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเด้พ่อใหญ่นี่เป็นก่อสร้างบ่พ่อ
มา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 
จะเคยทำงานก่อสร้างบ่
อืม
โอ้เพิ่นเคยเป็นก่อสร้างพี่น้องเอ้ยกับแม่ใหญ่จื้อเพิ่นเคยสอนให้ฟังอยู่เนาะเคยเล่าประสบการณ์เพิ่นเคยไปทำงานอยู่ไทยเป็นก่อสร้างเขาก่อสร้างสะพานบ่หรืออันน่ะคอนโด
เรื่องอะไร
เรือนนี้
ปิ้งปิ้งปิ้ง
อืม เจ็บอยู่บ่
ตรงกลางบ่ได้
ก็แม่นให้เราเฮ็ดจะว่าเป็นจังเนาะจับปูนถูใส่ตูดใส่จับปูนถูใส่ถูใส่น่ะ
เราจะแรงได้
ว่าโค้งขึ้นเบิด
โอ้คันได้เรียนมาหั้นเป็นเบิดน่ะนะจักหน่อยก็แล้วเลยเนาะแล้วก็ยังสิโถส้วมบัด อาเนยดีใจแล้วเนยห้องน้ำกันแล้วอะไรใกล้สิมาเข้าห้องน้ำมาเนยละบัด
ของน้ำนี่แล้ว
<laughs>
คิวแสดงมาของน้ำมาเลยเบอร์ โอ้โหเสียยังนะ
เออ
มันคีนบ่
เหี่ยวยอมเกิด
อืม เพิ่นกินอีกแล้วเนาะเพิ่นแขวหักซะเด้อน่ะบ่มีแขว
มากิ้วกี้ปีปู โน่
เฮ็ดซอยกันมื้อนะพ่อ
เอออยากกินปีปู
จักหน่อยก็แล้วแล้วคือสิแล้วเลยละบัดนี้เนาะ
อยากกินไมโลอยากกินเออวันดี
ว่าสิไปติดจักจั่นอยู่ได้นี่
ลงเลย
ไปบ่เนยไปติดจักจั่นเนย
ไปเลย
ฮะ
ไป
ไปไปติดจักจั่น
โอป้าอยากมาไหว้สออยากให้ตะอุ้มเท่าไหร่
เอาเนยนะ โอ้
ขนาดกับหมดกัดอันนี้กัดเจ็บหันเจ็บนี่
นี่นะเป็นในข้างบ้านนี่นะเฮ้ย
ไปไปจังหน่อยมา
อย่ากินเด้อเพ่นแขวนะสิเจ็บแขวเด้อเจ็บปากอย่าวีให้มันติเฮ้ยแขวมันสิบ่ป่ง
ไปเปล่า
อันนี้เห็นแล้วแค่เจ้าว่าวนํพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ดอกว่าวนะ
เออ
แม่จืดว่าว
เฮ้ยป่งไปเลยอันนี้วีผมยังแหวนยังน้อย
เฮ้ยเอาออกนั่นน่ะมันอันนั้นแขวมันนะอันยังกินอะดิโดเกียอย่าให้มันกินติมันสิเจ็บคอมันหวานน่ะ
ยัง ยัง
บ่ให้กินบ่ให้กิน
อืม
เออเอาแต่อันนั้นหลอดมันน่ะ เจ็บคอเลยตายแล้ว อยากไปหาหมออีกแหละ
เออ
แซ่บ แซ่บ เออ แซ่บ
<laughs>
อืม
ไปโปกอะเนยเย็นห้องอะเนยเบิด
จับไฟมาเราจับไฟมา
จัก เห็นแม่แก้มบุ๋มบ่
แกบุ้มไปแยมแดงขาย
เจ็บคอหรือมั้ย
ข้อบาทเบิดเบิดสั่น
เดี๋ยวนี้นะ <coughs> โลเท่าไรก็เขาซื้อ
โอ้ยเราเรากว่าบาทนี่นะทางนี้นะถืออยู่อยู่ไทยมันแพงนะเขาจะว่านะว่าขีดสามสามขีดร้อย
อ๋ออ้าอยากจะเบิดปากเลยป้า
สามขีดร้อยอันตลาดบางบอนน่ะ
โอ
ต้ลาดตลาดเล่าวตลาดบางบอนน่ะ
โอ้เราบ่เคยไปจักเทื่อ
แล้วหัวก็สามขีดร้อยแล้วหัวก็อะไรมันแดงก็สามขีดร้อย
บ่พอ
อ่ะมีฮอดละหัวเกียง
สามขีดร้อย โลหนึ่งสามขีดร้อยเลย
มาแต่งเอาโลดบ่สำคัญเอา
จะไปแย่งไข่มดแดงกับปะนะหยังว่าแถวโนนนาหั่นน่ะ
มีเบิด
แย่มาก้อยเนาะ
อืม
อีแม่บ่อยู่ได้สิเอาให้เอาหลานให้นี่บัดเพิ่นบ่อยู่
ประมาณบ่พอ แต่งหน้าเนี่ยผู้ หายได้นะ
เออเห็นยังอ่ะ
อันเท่าไรก็จอง
อืม สิบพันเลย
คือบอกว่าตกเลทนะเฮ้ยเครื่องมาตกมันยำมาของมาคุง
กูเลยก็มีอยู่ในเลยเนี่ย
เอออ่า
เราอยากกินขนมเราอยากกินลูกชิ้น เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ปูนเบิดเลยเนาะนี่จะได้เห็ดปูนใหม่
เฮ้ย
พ่อใหญ่จอยมันก็มาซอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ว่างเวียกจักเล็กจักน้อยเพิ่นก็มาซอยเพราะว่า เฮ็ดหัวแล้วเลย
ดู
โอ้เหี่ยวเบิด <laughs>
เดี๋ยวมันนี่ดิ โอนเป็นมิดเลย
โอ้
เดี๋ยว
พออันนี้คือสิสิ้นเลยเนาะบัดนี้เนาะ เฮ็ดเป็นบ่ละเด้บัดนี้
แกงแกงไก่กินเลยแกงไก่กินเลย
เอาเป็นมันก็คือว่าง่ายเลย
อ่า
เห็ดคือว่าง่ายที่รู้
ปิ้งไก่เลยนะปิ้งไก่เลยปิ้งปิ้งไก่กันเลยลูก
เฮ็ดอิหยังก็ ยื้อมือใส่หยังก็ยากบ่
ปิ้งไก่เลย
ปัดสิ้นมือแล้วก็เฮ็ดไปเลยเฮ็ดไปเลยบัด
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิได้อั่นขอลาพี่น้องไปก่อนน้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชม ต่อไปเด้ออย่าลืมไออันเนยกับไอคิวเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เอ้ย
เกี่ยวกับกินกินอยู่จะกินยัง
อ่ะ